สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nattawan Jaroonruang รหัสนักศึกษา 5401001621015 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำชิ้นงานที่ชื่อว่าตัวประคองเกียร์นะคะ เข้ามาในโปรแกรมนะคะ เราจะ sketch ที่ front plane ค่ะ เราจะสร้าง center line ขึ้นมา1เส้นนะคะ แล้วก็สเก็ตด้วยคำสั่ง line เราจะ trim ออกนะคะ ต่อมาก็จะกำหนดขนาดด้วย Smart Dimension ไอ้ตรงนี้เท่ากับ 3.5 มิล ตรงนี้เท่ากับ 10 มิล ตรงนี้ห่างกับตรงนี้ 5 มิลนะคะ5 มิล ตรงนี้เท่ากับ 7.5 มิล และตรงนี้เท่ากับ 21 มิลค่ะ แล้วก็แก้ตรงนี้เท่ากับ 10 มิลนะคะ ต่อมาเราจะมา exit แล้วก็มา revolve นะคะ พอเรา revolve เสร็จแล้วเราก็จะมาสเก็ตต่อนะคะ เราจะสเก็ตสี่เหลี่ยมลงไป ที่จุดนี้นะคะ แล้วก็จะกำหนดขนาดให้เท่ากับ 5 มิล ตรงนี้เท่ากับ 2.5 มิล แล้วเราจะมา extrude cut นะคะ ให้ทะลุ ต่อมาเราก็จะมาสเก็ตต่อนะคะ แล้วก็กำหนดขนาดตรงนี้เท่ากับ 7.5 มิล ตรงนี้ห่างกับจุดศูนย์กลางเท่ากับ 18 มิลนะคะ แล้วก็ตรงนี้เท่ากับ 10 มิล แล้วก็จะมา extrude cut ให้ลึกลงไปเท่ากับ 5 มิล แล้วก็จะมาสเก็ตต่อนะคะ คราวนี้เราจะสเก็ตวงกลม ให้มีขนาดเท่ากับ 6 มิล แล้วก็จะมา extrude cut อีกนะคะ คราวนี้ให้ทะลุ ต่อมาเลือก linear pattern นะคะ เราจะใช้ circular pattern ก็เลือกส่วนที่จะทำการ copy นะคะ เราจะเลือก exit เราก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ ต่อมาจะมา fillet ด้วยขนาด 0.25 มิลค่ะ พอเรา fillet เสร็จแล้วเราจะมา shell นะคะ shell ส่วนนี้เท่ากับ 1 มิล